สวัสดีครับเจนะ BitcoinMiner นะครับ วันนี้เราก็เดินมาถึงล็อตรองสุดท้ายแล้วนะครับ ตัวนี้เป็นล็อตต้นสิงหานะครับ ก็เริ่มจัดส่งไปให้ทุกคนเกือบหมดแล้วนะครับ ก็ทยอยส่งนะครับ แล้วก็ต่อไปนะเป็นล็อตปลายสิงหาเป็นล็อตสุดท้ายแล้วนะครับ iRiver นะครับ ก็อาจประกาศมาคร่าวๆนะว่าจะไม่มีผลิตล็อตต่อไปแล้วนะครับ ก็จะเป็นหน้าที่ของ Bitmain นะครับ ในการผลิตล็อตต่อไปนะฮะ iRiver จะหยุดผลิตแล้วนะครับ โอเค เดี๋ยวมาดูล็อตรองสุดท้ายกันว่าหน้าตาเครื่องจะเหมือนเดิมหรือเปล่านะครับ พร้อมเดี๋ยวเราดูรายได้นะครับ การคืนทุนเนี่ยรายได้ลดลงเยอะเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าลงแค่ไหนนะครับ เดี๋ยวเราแกะกล่องก่อนเลยนะครับล็อตสุดท้ายล็อตรองสุดท้ายนะครับ หน้าตาเป็นไงนะครับ ตัวนี้นะก็เป็น KS1 นะครับ แล้วเดี๋ยวไปดูรายได้การคืนทุนด้วยว่าตอนนี้มันเท่าไหร่แล้วนะครับ แต่วันนี้อาจจะคลิปยาวหน่อยนะ เพราะว่าเดี๋ยว run test เลยให้ดูเลยนะครับ เนี่ยข้างในก็มาเหมือนเดิมนะครับ มีโฟมสีแดงนะครับ เราปล่อยไปจำนวนกี่ตัวนะครับ ทั้งหมดนะ ก็ถ้าเกิดเป็นเคส1เคส2ก็ไม่เยอะมากนะครับ น่าจะ10กว่าตัวนะครับ แล้วก็ตัวเคส0เยอะอยู่ครับ เกือบ50นะฮะโอเคเนี่ยนะฮะโอเค ออกมานะครับ ก็ข้างในก็เหมือนเดิมเลยนะครับ iRiver KS1 นะฮะกล่องก็มาเหมือนเดิมเลยนะครับเพิ่งเข้าสดๆร้อนๆนะครับ เนี่ย KS1 เราก็ส่งเกือบหมดแล้วนะล็อตต้นสิงหานี่น่าจะหมดแล้วนะครับ ตัวนี้แน่ตัวสุดท้ายของต้นสิงหาละเดี๋ยวปลายสิงหาเจอกันอีกล็อตหน้านะครับตอนนี้นะฮะก็จะมี power มาเหมือนเดิมเลยนะ power เราเดี๋ยวเราเปิดให้ดูด้วยนะว่า power หน้าตาเป็นไงนะ เพราะว่ามีตัวที่เราเปิดดูละข้างในนะครับ จะให้ดูด้วยว่า power มันนี่คือ power ของ KS2 นะครับ ซึ่งเหมือนกับ KS1 เลยนะครับ เหมือนกันเป๊ะนะครับ ใช้ด้วยกันได้นะ นี่เอาลืมเปิดให้ดูนะฮะนี่ ตัวนี้นะครับ ซึ่งใช้ด้วยกันได้นะ เป็น power HQ 2000 A01 นะครับ ตัว 2,000 วัตต์นะครับ จ่าย 12.5 โวลต์ขั้วจะเป็นอลูมิเนียมนะครับขั้วอลูมิเนียมนะ ติดอยู่ข้างเครื่องนะ มีฝาครอบอยู่ ด้านตรงนี้มันจะเป็นฝาครอบอยู่นะครับ นี่มันอยู่ข้างๆเครื่องเนี่ยจริงมันตัวเล็กๆนะ แต่ว่ามีฝาครอบใหญ่ๆอยู่นะครับ ซึ่งมันจะได้คล้ายๆกับ Bitmain นะ แต่ใช้ด้วยกันไม่ได้นะครับ ด้วย Bitmain ขั้วไม่ตรงนะ แล้วมันเป็น 12 โวลต์ด้วย ตัวนี้อีกตัวหนึ่งก็ไม่ตรงนะ ใช้ด้วยกันไม่ได้นะครับ ส่วนตัวนี้นะครับด้านบนของเครื่อง นะ ลืมข้ามอีกแล้วนะครับ นี่คือ KS นะครับ นี่ Bitmain นะครับ นี่ก็เป็นตัว power 2,000 วัตต์เหมือนกัน แต่ว่าใช้ไม่ได้ นะครับขั้วไม่ตรง อันนี้เป็นด้านบนของเครื่องนะครับ เมื่อกี้ที่ให้ดูไป มีสายแพร่นะครับ จริงๆตัว control ตัวนี้สามารถเสียบได้ถึง ทั้งหมดนะครับ7 การ์ดด้วยกันนะครับ รองรับได้ถึง 7 การ์ดนะครับ ตัวนี้ใส่ 4 การ์ด หรือจะใส่ 2 การ์ดเหมือน KS0 ก็ได้นะครับ เหมือนกันนะ แล้วก็ใช้ไฟเนี่ยครับ เห็นไหมมันใช้สายมาเลี้ยง control จากไฟจากการ์ดเลย นะครับ ตัวนี้ ประมาณนี้นะครับ เจ้า KS2 นะฮะ โอเค กลับมาที่เครื่องนะครับ หน้าตาเหมือนเดิมนะครับ จากตัวของรุ่นแรกๆนะครับ ถึงปัจจุบันนะครับล็อตแรกของเขาคือปลายกรกฎานะครับ ปลายกรกฎาขุดมาถึงปัจจุบันนะครับ ก็ประมาณเกือบ ไม่ใช่ปลายกรกฎาล็อตแรกคือปลายมิถุนายนนะครับ ส่งถึงกรกฎา นะครับ ก็ขุดมาถึงปัจจุบันนะครับ ก็ประมาณเกือบ3 เดือนแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปดูรายได้นะครับ ว่าเป็นอย่างไรนะครับ ตอนนี้เดี๋ยวผมเสียบให้ดูก่อนนะครับ ตัวนี้ก็ มีเหมือนเดิมนะครับ IP report นะครับ แล้วก็ไฟ status ของการ์ดกับเครื่องนะครับ มี SD card นะครับ มีปุ่ม reset แล้วก็ไฟช่องแลน นะครับ แล้วก็ช่อง power ด้านนี้นะฮะพร้อมสวิตช์ปิดเปิดนะครับ มาสดๆร้อนๆนะครับ นี่ power มันอยู่ด้านในเห็นไหม มันเป็นบาร์อลูมิเนียมข้างในนะครับ ตัวนี้กินไฟ 1,250 วัตต์นะครับ โดยประมาณ ส่วน power ก็ต้องระมัดระวังนะครับ เจอมาแล้วนะ เครื่องลูกค้านะครับ ใช้ไฟ บางทีผ่านตัวสำรองไฟ นะฮะ แล้วก็อาจจะ ตัวนี้กินไฟ 1,200 วัตต์นะครับ ตัวสำรองไฟก็ต้อง 1,200 วัตต์ ไม่ใช่ 1,200 VA นะครับ ตัวสำรองไฟต้องมีสเปคว่า2,000 วัตต์ขึ้นไปนะครับ หรือจริงๆใช้ตัวประมาณ 2,000 VA ก็พอได้นะ แต่ให้ดูสเปควัตต์นะครับ 1,500 วัตต์ขึ้นไป นะครับ สามารถใช้ได้ นะ แต่ถ้าเกิดใช้กับตัวของเครื่องสำรองไฟที่ วัตต์ไม่ถึงนะครับ ไฟไม่พอนะครับ power ตัดได้ทิปได้นะครับ หรือ ใช้กับปลั๊กไฟที่ รางปลั๊กไฟที่รองรับไม่ได้ถึง 1,200 วัตต์ หรือว่ารางปลั๊กไฟจีน ที่ไม่ได้มาตรฐานแต่จริงๆจะว่าจีนไม่ได้นะ เพราะว่าจีนที่มีมาตรฐานมันก็มีนะครับ ก็ต้องเป็น ปลั๊กไฟที่ได้มาตรฐานนะครับ รองรับ ถ้าปลั๊กไฟนะครับขอ 2,500 วัตต์นะครับ แล้วก็เสียบปลั๊กเสียบแลนนะครับ แล้วก็เปิดเครื่อง นะ เครื่องก็จะทำงานนะครับ ตอนแรกๆมันจะดังนะครับ ตัวนี้ รอบพัดลมนะครับ แล้วแต่คือตัวนี้จะบอกว่า auto ก็ไม่ได้นะ เพราะว่า มันเหมือนบางทีมันก็ดังตลอดเวลานะครับงั้นให้ fix รอบพัดลมไปเลย ตามอุณหภูมิที่ใช้อยู่นะครับ แต่ต้องระวังนะครับ เวลา fix รอบพัดลมเนี่ย มันอาจจะทำให้เครื่องเนี่ยร้อนเกินไปก็ได้นะครับ แต่ถ้าเปิดแรงเกินไปก็จะเสียงดังแล้วก็ กินไฟเยอะนะครับ แล้วก็ฝุ่นเข้าเยอะด้วยนะฮะ ก็ต้องเปิดที่เหมาะสมพอดี เดี๋ยวเราลองไปเซตเครื่องกัน ตอนนี้เสียงจะดังนิดนึง เพราะว่า เรา run เครื่องนะครับ มันจะดัง เราต้องไป สแกนหาเครื่องเพื่อตั้งเข้าไปตั้งค่านะครับ เรากดสแกนนะครับ ด้วยโปรแกรม Advanced IP Scanner นะครับ เมื่อกี้เราสแกนผิดพลาดไปนิดนึงนะครับ ต้องระวังนะครับ การสแกน เพราะว่า บางทีเนี่ย การสแกนเนี่ย มันจะไป เจอตรงข้อมูลที่เป็นวงแลนอื่นนะครับ เราต้องวงแลนเดียวกับตัวเครื่องเท่านั้นนะครับ งั้นสแกนวงแลนเครื่องนะครับ ก็จะเห็น IP ขึ้นนะครับ ใช้ตัว Advanced IP Scanner ก็ได้นะครับ หรืออีกตัวหนึ่งนะครับ คือ iRiver นะครับ กด Main IP นะครับ ที่เราคิดว่าเครื่องนี้อยู่นะครับ แล้วก็เซฟเลยนะครับ เสร็จแล้วก็ กดสแกนนะครับ ใช้ได้เหมือนกัน ใครยังไม่มีโปรแกรมนะครับ inbox มาขอได้นะครับ ตัวนี้ ก็เป็นโปรแกรมของตัว iRiver เองนะครับ แล้วก็พอสแกนเสร็จนะครับ เราก็จะเห็นตัวที่เป็นลูกศรด้านหน้านะครับ เราก็ลองกดดูนะครับ ที่เป็นอาจจะเป็นภาษาจีนนิดนึงนะฮะ ก็ ลองเปิดดูนะครับ ถ้าขึ้นว่าล็อกอินแบบนี้นะครับแสดงว่าเป็น iRiver นะครับ เราก็ล็อกอินเข้าไป ด้วยรหัส user admin นะครับ password 1ถึง8นะครับ ล็อกอินเสร็จก็จะเข้ามาได้นะครับ ตัวนี้นะ เครื่องก็ค่อยๆแรงขุดค่อยๆขึ้นนะครับ ทีนี้ เราก็ตัวนี้เป็น user default ของเขานะครับ มันก็ขุดของ default อยู่นะครับ มันต้องรอสักพักหนึ่งนะครับ เครื่องถึงจะขึ้นนะครับ จะ setting pool ก็มาเซตที่นี่นะครับ เมื่อโปรแกรมสแกนเสร็จนะครับ ของ iRiver เราเจอแล้วนะครับ แต่ของ ตัวของ iRiver ก็เจอเหมือนกันนะครับ เมื่อกี้ตัวของ Advanced IP Scanner เราก็เห็นลูกศรนะครับ ตัว iRiver จะเห็นแรงขุดเลยนะครับ แล้วก็ล็อกอินเข้ามานะครับ เดี๋ยววันนี้เราลองใช้ VIA นะครับ VIA ก็สมัครลิงก์ด้านล่างได้นะครับ เข้ามา VIA นะครับล็อกอินเสร็จสรรพนะครับ สมัครให้เรียบร้อยนะครับ ก็จะเห็นหน้า pool นะครับ ให้เลือกเหรียญเป็น KAS นะครับ เสร็จแล้วเลื่อนมาด้านล่างจะมี pool อยู่ Copy ตรงนี้นะฮะ มาใส่ที่ตัวเครื่องนะครับ ตัวนี้นะ ก็กด select all นะครับ แล้วก็วางไป นะ แล้วก็ตัวนี้นะ ก็ใส่ตัว user นะครับ จาก VIA ได้เลยนะครับ ก็คือตรงนี้ ก็กด Ctrl A นะฮะ หรือใครจะใช้ตัว pool ของทำ pool ก็ได้ หรือว่าตัวของ kaspa.org ก็ได้นะครับ อันนี้ใส่01ไปนะครับ แล้วก็ปรับรอบพัดลมให้เบาลงนะครับ สัก 40% นะครับ เซฟ พัดลมก็จะเบาลง เสียงเราก็จะคุยกันง่ายขึ้นนะครับ ตราบใดที่จะปรับรอบพัดลมได้ยังไงนะฮะก็คือเราต้องดูอุณหภูมิการ์ดก่อนนะครับ อันนี้คืออุณหภูมิหน้าการ์ดนะฮะก็คือวัดบริเวณด้านหน้าลมเข้านะครับลมออกนะครับ ก็วัดด้านหลังนะครับ ไม่ควรเกิน 70 องศานะครับ แล้วก็ปรับรอบพัดลมมา 40% มันจะเหลือประมาณ 3,000 กว่ารอบนะฮะ ก็ถือว่าเสียงเบาลงมาเยอะนะฮะ มีที่เสียงดังมากนะครับ ตอนนี้แรงขุดก็ไป 1,000 GH แล้วนะครับ ทีนี้เราก็รอแรงขุดเข้าไปใน เวียแค่นั้นเองนะฮะ ก็เช็คง่ายๆอย่างนี้นะครับ ผู้อื่นก็มีนะฮะเดี๋ยว เราจะไปดูรายได้นะฮะของ เครื่องกันนะครับว่า ขุดแล้วมันได้เท่าไหร่นะวิธีเช็คก็แค่นี้เลยจบเลยนะฮะอันอื่นๆไม่จำเป็นต้องใช้แล้วนะครับเป็นแค่การ fix IP แล้วก็เปลี่ยน password แล้วก็ลงเฟิร์มแวร์ใหม่นะฮะ ยังไม่ใช้นะฮะเฟิร์มแวร์นี่ ยาวๆไปเลยนะครับเฟิร์มแวร์นี้ก็ใช้ยาวๆได้นะฮะไม่มีปัญหาอะไรนะครับ ยกเว้นโรงงานจะบอกว่าเฟิร์มแวร์ใหม่เขาเสถียรกว่าอย่างเงี้ยก็ค่อยเปลี่ยนนะครับแต่ถ้าไม่มีออกมาก็ ใช้ pool เดิมเฟิร์มแวร์เดิมได้เลยนะฮะ เดี๋ยวเรา ขอย้ายเครื่องลงไปนะครับเพื่อ จะ ให้ดูราคาและรายได้กันนะฮะ โอเคนะครับหลังจากขุดเข้ามาแล้วนะตรงนี้ก็จบเรื่องของเครื่องนะครับ เราไปดูว่ารายได้การคืนทุนกันดีกว่านะครับ รายได้ผมจะไปดูจาก pool จริงเลยนะคือ kaspapool.org นะครับ หรือใครอยากจะเอา HumPool ที่เครื่อง ขุดอยู่นะครับก็ เอามาเปิดดูได้นะครับ ขอต้องเอาพอร์ตออกนะ อันนี้คือ HumPool อันนี้ HumPool นะครับ HumPool ก็มี ให้ขุดเหมือนกันนะครับ กด how to connect ได้เลยนะ ก็ มีวิธีในการขุดนะครับ ตามนี้เลยนะ แต่เราเอา Kaspa แล้วกันเพราะว่ามันดูง่ายนะฮะ มีรายได้บอกค่อนข้างชัวร์นะครับ เราไปหาเครื่องที่ประมาณ 10 TH นะฮะ ว่ารายได้เท่าไหร่นะครับ เราเอาตัว 99.99 แล้วกันนะครับเผื่อว่ามันบวกลบบ้างนะครับอันนี้เขาขุด KS0 KS3 KS1 นะครับ เขาขุดมาสักพักแล้วนะฮะใช้ได้นะ เราก็รายได้นะครับ24 ชั่วโมงคือ 1 วัน นะครับของเขานะ เอามาคูณ 30 นะฮะ เอามาหาร 10 ก่อนนะครับ หาร 10 ก็คือเป็นต่อ 1 TH นะฮะ แล้วก็ คูณ 30 นะครับ ก็จะอยู่ที่เดือนละ 36,000 ต่อ TH ตอนนี้นะฮะลงมาเยอะเหมือนกัน นะครับลงมาจะน่าตกใจเหมือนกันนะครับ เพราะว่าแรงขุดตอนนี้มันเยอะมากนะครับ อย่างเฉพาะตัวของKaspa Pool นะครับ ก็ไปที่ 2.6 petahash แล้วนะครับ รายได้มันก็เลยลงมานะครับ 36,350 ต่อวันต่อเดือนนะครับ ขออภัยนะต่อเดือน นะครับ เราก็มาใส่ตารางนะครับ ของเรา ตอนนี้นะครับ รายได้ก็มีการปรับลงนะฮะเดี๋ยวเราจะคำนวณกันนะครับ ว่ารายได้เหลือเท่าไหร่นะฮะ ต่อ 1,000 ต่อ 1 TH นะฮะ รายได้ของเขา เรามาใส่นะครับ จะตกประมาณ 40 บาทต่อ TH นะครับ ก็จะทำรายได้ออกมานะครับ KS3L นะฮะ ก็ KS3 นะครับ ตัว 8,300 mH นะครับ รายได้อยู่ที่ 330,000 นะฮะ ลงมาพอสมควรเลยนะครับ 1 ใน 3 เลยนะ ในเดือนนี้นะ แต่ผมก็คาดว่า นะครับ เป็นไปได้นะครับ ที่บอกว่ามันจะลง 2-3 เท่านะครับ และเดือนหน้าก็ต้องเจอกันนะฮะ กับเครื่อง Bitmain นะครับ ก็ต้องลุ้นกันต่อไปนะครับ ตอนนี้นะครับ ราคา ถือว่ายังแข็งอยู่นะครับ ยังไม่ปรับลงเท่าไหร่นะครับ ตัวเคส3ของ Bitmain นะครับ ส่งเดือนหน้านะครับ 1,459,000นะครับ นะรายได้ 330,000นะครับหักค่าไฟเหลือ 320,000คืนทุน 4.5 เดือน โรงไฟฟ้า 4.5 เดือนเหมือนกันนะฮะเคส 3i นะครับ ส่งเดือนนี้ปลายเดือนนี้นะครับ 1,259,000นะครับ รายได้ 320,000หักแล้วเหลือ 301,000 4.1 เดือนนะครับ โรงไฟฟ้า 4 เดือนนะฮะ แล้วก็เคส 3L นะครับ 629นะฮะ รายได้ 200,000นะครับหักค่าไฟแล้วเหลือ 190,000นะครับคืนทุน 3.3 เดือนหรือ 3.1 เดือน 3.2 เดือนนะครับ ของโรงไฟฟ้านะ แล้วก็ตัวเคส2นะครับปลายสิงหานะครับ ราคา 399,000นะครับ รายได้ 80,000นะครับหักเลย 76,000นะครับคืนทุน 5.2 เดือนนะครับ โรงไฟฟ้า 5.2 เดือนเหมือนกันนะ แล้วก็ KS1 นะครับ ราคา 229,000นะครับ รายได้เหลือ 40,000นะครับ หักค่าไฟเหลือ 38,000นะครับ 6.6 เดือนคืนทุนหรือโรงไฟฟ้า 5.9 เดือนนะครับ KS0 นะครับปลายสิงหานะครับ ราคา 35,900 อันนี้ลงมาหน่อยนะครับ รายได้ 4,000 นะครับ หักค่าไฟเหลือ 3,600 นะครับ 9.7 เดือนหรือประมาณ 9 เดือนนะฮะ แล้วก็ ตัวพร้อมส่งนะครับ KS3i นะครับ 1,450,000นะฮะ รายได้ 320,000หักค่าไฟเหลือ 301,000นะครับ 4.7 เดือนนะครับโรงไฟฟ้า 4.6 นะ KS3L นะครับ ตัวนี้ ราคา 699,000นะครับรายได้ 200,000นะครับ คืนทุน 3.7 เดือนโรงไฟฟ้า 3.6 เดือนนะ อันนี้ตัวพร้อมส่งออกจากฮ่องกงนะครับ 4-7 วันถึงนะครับ ตัวเคส2นะครับ ราคา 445,000นะครับรายได้ 80,000นะครับ หักค่าไฟเหลือ 76,000นะครับ 5.8 เดือนหรือโรงไฟฟ้า 5.8 เดือนเท่ากันนะฮะ ตัวเคส1นะฮะ 259,000นะครับรายได้ 40,000นะครับหักค่าไฟเหลือ 38,000นะฮะ แล้วก็ 6.8 เดือนคืนทุนหรือว่าโรงไฟฟ้า 6.7 เดือนนะครับ เคส0นะครับ ราคาพร้อม ออกจากฮ่องกงนะครับ 3.79 37,900นะครับรายได้ 4,000นะครับหักค่าไฟเหลือ 3,600นะ 9.5 เดือน ใกล้10 เดือน 10.3 เดือนโรงไฟฟ้า 10 เดือนนะฮะ พร้อมส่งในไทยนะ 41,900นะครับ รายได้ 4,000 นะครับหักแล้วเหลือ 3,600นะครับ11 เดือนคืนทุนนะครับโรงไฟฟ้าก็ 11 เดือนเท่ากันนะฮะประมาณนี้นะ รายได้ลงเยอะอยู่นะครับก็ถือว่าเป็นที่ น่าตกใจแต่ว่าก็เคยคำนวณให้ดูกันแล้วนะครับว่าถ้าความยากมันขึ้นแล้วเหรียญไม่ขึ้นต่อนะฮะก็ รายได้ลงเยอะแน่นอนนะฮะก็คือ ผมเคยคำนวณไว้ในคลิปก่อนหน้านะว่าลงได้ถึง 90% นะเคยใส่ไว้ใน ช่องรายได้ด้วยนะฮะนี่นะครับที่เคส1นะ ตอนนั้นรายได้มัน300,000นะที่ผมบอกว่ารายได้อาจจะลดลง 90% นะฮะ นี่นะก็เข้ามาที่เพจเราได้นะเพจชื่อเครื่องขุดบิตคอยน์หารายได้นะครับ เนี่ยแล้วก็ KS2 เหมือนกันนะครับเราก็บอก เดือนหน้าอาจลง 90% นะฮะ ก็มีลงไว้นะฮะ ประมาณนี้นะครับ แล้วก็อัปเดตมาเรื่อยๆนะฮะ ก็เป็น โพสต์ที่เราเคยเตือนไว้เหมือนกันแต่ว่ามันก็ไม่แน่นอนนะครับบางทีเหรียญอาจจะขึ้นและรายได้กลับไปดีนะฮะแล้วก็จริงๆมันถามว่ารายได้เนี่ยตอนนี้มันก็เยอะกว่าเครื่องอื่นอยู่ดีนะครับ ในตารางนะฮะ ในตารางของเครื่องขุดทั้งหมดนะครับ เครื่องนี้มันก็ยังอยู่ที่352ดอลลาร์นะครับอันดับหนึ่งของเครื่องขุดบิตคอยน์ ในตอนนี้อยู่นะครับ เพราะว่าตัวอื่นมันก็รายได้ลงไปเยอะนะครับ เหมือนกันนะ งั้นก็ ถือว่าลงมาแต่ก็ยังเยอะกว่าเพื่อนหลายเท่านะฮะก็ ประมาณนี้นะฮะวันนี้ ตอนนี้ แรงขุดเข้ามาแล้วนะครับ ที่เราเซตไว้นะครับในเวียนะครับ 1.15 TH แล้วนะครับ ค่อยๆเพิ่มขึ้นนะครับ เนี่ยมีเข้ามาแล้วนะครับReject rate นะครับ ถ้าไม่เกิน 5% นะก็ไม่มีปัญหาอะไรนะครับ เป็นปกติของเครื่องขุดที่มันแรงนะครับ จะมี reject rate เพิ่มขึ้นบ้างนะฮะ ประมาณนี้นะครับ เจ้าเครื่องขุด Bitcoin เครื่องขุด KAS นะครับ และเดี๋ยวคลิปหน้าเราจะไปเข้าเครื่องขุด Bitcoin กันบ้างนะครับ วันนี้ก็ KAS เยอะละนะหลายคลิปละเดี๋ยวต่อด้วยเครื่องขุด Bitcoin นะครับ ก็ฝากนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe Jay BitcoinMiner นะฮะก็ วันนี้รีวิวให้ดูรายได้นะครับ แล้วก็ราคาเหรียญนะฮะราคาเหรียญ KS ตอนนี้ก็ อ๋อจริงๆ จริงๆเมื่อกี้รายได้ที่เราคำนวณนะครับ เราข้ามขั้นตอนไปนิดนึงก็คือเราลืมเอาเหรียญมาแปลงเป็นบาทนะ ก็คือ มันคือ 49,000นะครับ ขออภัยนะครับ รายได้ตรงนี้เราใส่ผิดไปนิดนึงนะฮะ ตัวนี้จะเท่ากับตัวนี้นะฮะ หารด้วยนี่ ขออภัยนะครับ รายได้ปรับเปลี่ยนนิดนึงนะครับ คือ ตอนนี้ประมาณ 400,000 นะครับ ในเครื่องของ KS3 นะฮะ เชื่อมโยงกับตัวของ Pool โดยตรงนะฮะ ที่เรา แต่ว่าที่ราคาที่รายได้เมื่อกี้เนี้ยมันก็ สะท้อนนิดนึงแหละนะครับ ด้วยประมาณ 40,700 กว่าดอลลาร์นะ แต่ขุดจริงอาจจะได้เยอะกว่านี้นิดนึงนะฮะ ก็ 370,000 นะครับ มันก็จะมีการปรับขึ้นลงแหละนะครับ ตามเรทแล้วก็ตามความยากนะครับ ซึ่งรายได้เมื่อกี้นี้ก็เป็นประมาณการแล้วแหละนะครับ แต่ถ้าเกิด คำนวณใหม่เนี่ย มันก็จะ ตก 36,000 ต่อ 36,000 เหรียญนะครับ ในรายได้ของตัวของ 9.99 นะครับ ตัวนี้นะ 9.99 TH นะครับ มัน 10 กว่าๆนะครับ ก็ คาดว่าใกล้เคียงนะครับ ที่เราทำไว้นั่นแหละเมื่อกี้นี้แหละนะครับ อาจจะบวกลบนิดหน่อยนะ 370,000 นะครับ ที่เมื่อกี้ก็จะขึ้นมาหน่อยนะครับ จาก เมื่อกี้เราประเมินไว้ 350,000 340,000 นะฮะ ก็จะประมาณ 370,000 นะครับ 370,000ต่อเดือนนะครับ ในเคส3นะ แล้วก็นี้เราเอารายได้เมื่อกี้จาก pool จริงๆมาคำนวณนะครับ ก็ได้400,000นะ ก็ ผิดพลาดนิดหน่อยนะครับ การคืนทุนก็เร็วยังเร็วขึ้นอยู่นะฮะ ก็แต่จะมีไหลลงไปที่ราคาเดิมที่เราทำนะฮะ ก็ขออภัยนะฮะ ก็ตัวเคส3นะครับ 400,000 390,000นะครับ แล้วก็240,000แล้วก็100,000นะเคส2เคส1 50,000นะครับเคส0 50,000นะฮะ ประมาณนี้นะครับ ก็0 50,000นะ ก็ประมาณ100 GH อะ50,000 101 GH อะ50,000นะครับ ถ้าศูนย์มัน100 GH ก็5,000นะฮะตีง่ายๆนะ ก็คือตอนนี้1 GH คือ50,000นะครับ รายได้โดยประมาณนะ ก็จะคืนทุนประมาณ 3-5 เดือนนะฮะ ในตอนนี้นะฮะ และอาจจะยาวขึ้นในอนาคตได้นะครับ ถ้ามีการปรับเปลี่ยนรายได้นะฮะ วันนี้ลาไปนี้ครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดไลค์ Jay BitcoinMiner อีกครั้งนะครับ แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะฮะเมื่อมีคลิปใหม่ครับ วันนี้ลาไปนี้ครับ สวัสดีครับ